วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกายภาพบำบัดนะคะ กับการที่เราผ่าตัดหัวเข่า ตัววานได้ผ่าตัดหัวเข่ามานะคะ โดยมีการผ่าตัด ACL หรือเอ็นไขว้หน้า แล้วก็ผ่าตัดหมอนรองกระดูกหัวเข่าหลังที่ข้างซ้ายนะคะ มีน็อตตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็ข้างหลังอีก 2 ตัวนะคะทำให้ตอนนี้ต้องกายภาพบำบัดทุกวัน นี่คือผ่านมา 3 เดือนแล้วนะคะ หลักการสำคัญเลยคือมันต้องงอขากับยืดขาให้สุดให้ได้ แล้วก็ต้องสร้าง muscle เพิ่ม เพราะตอนนี้ขามันลีบนะ ทีนี้การกายภาพมีทำคลิปสอนไปหลายอันแล้วนะคะ ทีนี้จะเล่าอันนึงก็คือเป็นการทำธาราบำบัด ธาราก็คือน้ำเนาะ เป็นการบำบัดในน้ำนะคะ ซึ่งของอุดรดีมาก เพราะว่าโรงพยาบาลเทศบาลที่อุดรเนี่ยเขาสามารถส่งเราไปธาราบำบัดได้ ซึ่งศูนย์ธาราบำบัดจะอยู่ที่หนองประจักษ์อุดรนะคะ ก็จะมีสระน้ำ มีสระใหญ่หนึ่งสระเล็กหนึ่งนะคะ ให้เราลงไปในน้ำอันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะเผื่อจังหวัดไหนมีใครผ่าตัดหัวเข่ามาอยากไปทำก็ลองไปถามกับโรงพยาบาลจังหวัดดูว่าส่งได้ไหมนะคะ เพราะตรงนี้เราส่งว่าใช้สิทธิ์ฟรีด้วยนะ เวลาลงไปนะเขาก็จะมีการเปิดวิดีโอให้เราทำตาม มีการเหวี่ยงแขนกับน้ำมีการโยนแขนอย่างนี้นะคะเหวี่ยงแกว่งนะคะ แล้วก็มีการจับโฟมจับดัมเบลทำน้ำหนักในน้ำ เวลาดัมเบลมันเป็นดัมเบลโฟมเนาะ เวลากดลงน้ำก็จะถ่วงมันก็จะหนักๆนะคะ แล้วก็จะได้ฝึกร่างกายช่วงบน แล้วก็มีการจับแท่งโฟม แล้วก็มีการเตะขาในน้ำนะคะ เตะขา เตะขา แล้วก็ฝึกเดินในน้ำ ซึ่งตอนที่เราผ่าตัดมาเสร็จใหม่ๆ แล้วเราเพิ่งจะเริ่มหัดเดิน จากที่เราใช้ไม้ค้ำอ่ะ มันจะเดินไม่ปกติ เราจะเดินแบบแหยงๆแบบเดินแบบลงน้ำหนักหนักแค่ข้างที่เราไม่เจ็บ เพราะเรากลัวว่าเราจะเจ็บข้างที่เราผ่ามา เราก็ไม่กล้าลงน้ำหนักใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งการลงบันได วานไม่สามารถลงบันไดข้างนี้ได้ เพราะว่าพอเราจะก้าวลงบันไดอ่ะเข่าข้างที่ผ่าตัดมันต้องงอทำให้เรารู้สึกเจ็บจี๊ดเลย มันก็เลยทำให้เราลงไม่ได้ วานต้องเอาขาข้างที่ผ่าลงก่อนเบาๆ แล้วตามด้วยข้างที่ไม่ผ่านะคะ แล้วการขึ้นบันไดก็เหมือนกันก็ต้องฝึก แต่ขึ้นบันไดฝึกง่ายกว่า ขึ้นบันไดคือฝึกสลับขาเนี่ยง่ายกว่า แต่ตอนลงอ่ะยากยากกว่าเพราะมันต้องมีการงอเข่ากับงอข้อเท้าทันทีนะคะ ทีนี้พอทำธาราบำบัดเนาะในสระว่ายน้ำเขาก็จะมีบันไดด้วยนะคะ มันก็จะได้ฝึกการเดินขึ้นลงบันไดในสระ ซึ่งพอเราเดินอยู่ในสระว่ายน้ำเนี่ย มันจะมีน้ำช่วยประคองเอาไว้ทำให้เราเจ็บน้อยลงทำให้เราไม่ต้องกลัวล้ม เพราะถึงจะล้มไปก็มีน้ำประคองอยู่นะคะ เราก็สามารถตีมือขึ้นมาได้นะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ผ่าตัดมา แล้วก็อยากจะทำธาราบำบัดอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ อย่าลืมไปลองถามกับโรงพยาบาลของจังหวัดตัวเองดูว่าของเรามีธาราบำบัดไหมส่งให้หน่อยเพราะว่าฉันผ่าตัดหัวเข่ามานะคะ ก็ลองดูนะคะ หรือว่าของใครอยากจะไปแบบของเอกชนเขามีธาราบำบัดก็ลองไปดูนะคะ ได้ทำท่าหลากหลายดีนะคะ แล้วก็วันว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดี แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะ